รัฐบาลนะครับตอนนี้ก็อนุมัติไฟเขียวแล้วนะครับให้มีการโยกงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้านบาทนั้นมาที่ส่วนกลางในการรับมือความท้าทายด้านเศรษฐกิจครับ คุณวิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นชอบการโอนงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจที่เหลืออยู่ประมาณ 26,000 ล้านบาทนั้นก็นำไปเพิ่มในรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นต่อไป ส่วนเงินที่เหลืออยู่นี้จะนำไปใช้ในเรื่องการรองรับภาษีสหรัฐอเมริกาหรือชายแดนไทยหรือกัมพูชาหรือไม่นั้นคุณพิชัยกล่าวนะครับบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็พยายามที่จะผลักดันการใช้เงินเพื่อไปรองรับวิกฤตภาษีสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าการรองรับวิกฤตต้องใช้ให้ทันในช่วงเดือนกันยายนนี้จึงเห็นว่าเงินในส่วนที่เหลือก็ขอให้ไปตรงไหนก็ได้ที่ใช้ได้เร็วซึ่งรัฐบาลจะพิจารณาตามความเหมาะสมต่อไปครับ สำหรับการพิจารณาโอนงบกลางที่เหลือในครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบการรายงานข้อเสนอของกระทรวงการคลังการใช้งบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดเนื่องจากว่ายังไม่มีข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับการจัดสรรงบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจประกอบกับเมื่อพิจารณาจากระยะเวลาที่เหลืออยู่เป็นในช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณการจัดทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้จากงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมีขั้นตอนการพิจารณาหลายขั้นตอนรวมถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการก่อหนี้ผูกพันซึ่งอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 ส่งผลทำให้งบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการดังกล่าวที่เหลืออยู่นั้นก็จะถูกพับไปโดยผลทางกฎหมายในทันทีครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้การใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการดังกล่าวนั้นที่เหลืออยู่เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วคล่องตัวและมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสถานการณ์ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณสามารถที่จะโอนงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจไปเพิ่มในรายการเงินสำรองจ่ายโดยเสนอขออนุมัติต่อนายกรัฐมนตรีตามนัยยะของมาตรา 36 แห่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช 2561 ส่วนกรณีที่หน่วยงานรับงบประมาณมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนก็สามารถที่จะขอรับการจัดสรรงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นพุทธศักราช 2562 เพื่อไปดำเนินโครงการได้ สำหรับตัวงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 มีจำนวน 96,556 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 2.57 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ซึ่งถ้าว่ามีการโอนงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจมาสมทบอีก 26,000 ล้านบาทนั่นก็จะทำให้งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายมีจำนวน 12,556 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.27 ซึ่งยังคงอยู่ภายในสัดส่วนตามประกาศของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ นั่นคือร้อยละ2จนถึงร้อยละ 3.5 นั่นเองครับ